สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นำเสนออีกคันนะครับ อันนี้เป็นรถ SUZUKI CELERIO นะครับ มาทำหุ้มเบาะแบบสวม สวมทับของเดิมนะครับนี่ นะฮะ SUZUKI CELERIO นะครับ ทำเพื่อรักษาเบาะเดิมไว้จากของเดิมเนี่ยนะครับ เป็นผ้าก็ทำเป็นหนังสวม สามารถเลือกสีเลือกลายการตัดเย็บได้ คันนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อน ตัดด้วยสีครีมนี่ครับสีครีมนะครับ แล้วก็ ตัวน้ำตาลอ่อนตัวนี้เป็นหนังตัวหนาหนึ่งมิลนะครับ นะหนังตัวหนาหนึ่งมิลประกบฟองน้ำห้ามิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดอย่างนี้ครับนี่ให้ดูอย่างนี้นะฮะข้างหลังนี่ผมล้วงให้ดูนะครับนี่หนาหนึ่งมิลประกบฟองน้ำห้ามิลแล้วก็ลามิเนตเนี่ยด้วยผ้าทีคอร์ดข้างหลังนี่ผ้าทีคอร์ดฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความเหนียวนะครับ เราใช้ด้ายไนลอนเนี่ยด้ายไนลอนในการเย็บ นะครับ สวมนะครับ อันนี้สวมทับนะมองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมนะครับ สวมทับของเดิมนี่นะฮะข้างหน้าแล้วก็มาดูข้างหลัง นี่ครับข้างหลัง มุมโค้ง นะครับ เราไปตามสัดส่วนหมดนะครับ ไม่ใช่แบบ free size นะครับ อันนี้แบบ fix size นะตัดตรงรุ่นของ Celerio นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเป็นอย่างนี้สีน้ำตาลอ่อนตัดสีครีม นะเดี๋ยวผมไปถ่ายอีกฝั่งให้ดูนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับนี่เป็นอย่างนี้ นะ นี่นะครับ นี่เลือกสีนี่ลูกค้าเลือกสีตามใจชอบเลย เพราะว่าเอาสีครีม อ่าสลับกับสีน้ำตาลอ่อนนะฮะจะให้ดูโซนแบบภายในให้มันสว่างขึ้น นี่ครับ ด้านหลังเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับด้านหน้านี่อย่างนี้ครับ หัวหมอนนี่นะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้รุ่นหัวหมอนติดกันนะเวลาใส่ไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็มันจะเรียบได้ประมาณนี้นะครับนะจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นริ้วนิดนึงนะครับ อันนี้คือเรื่องธรรมชาติของเบาะเพราะว่าถ้าทำยึดติดนี่ก็สามารถที่จะทำให้ตรงนี้ตรงได้ แต่นี่สวมนะครับ มันก็เลยได้ประมาณนี้นะครับนี่ นะแต่ว่าในภาพรวมแล้วนะครับ ก็คือตัดตรงรุ่นออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ นะครับ อันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนะปูพื้นก็เป็นตัวหนา สิบสาม มิลตัวนี้เป็นแผ่นเพจพลาสติกนะครับ แล้วก็ทำซองใส่โทรศัพท์ไว้ข้างๆนี่นะฮะ นะครับ ปิดเต็มหมดนะครับนี่เว้าส่วนของอถังน้ำมันเว้าปิดขอบเรียบร้อยหมดนี่เนี่ยนะฮะผมชี้ให้ดูข้างล่าง เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านหลัง นี่ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะฮะผมส่องให้ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ งาน เขารูปนะครับ ไม่ใช่ว่ามาแปะแปะแปะเหมือน <laughs> ทั่วๆไปนะตัดตรงรุ่นนะฮะ ตรงพอดีนะครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่มาเลือกสีก็รอรับกันได้เลย เราเป็นโรงงานเราแบ่งเป็นแผนกแผนกนะครับหน้าร้านนี่เราก็จะจัดให้ด่วนที่สุดเลยนะครับ ใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมงเราก็ทำเสร็จแล้ว เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ นี่อยู่นี่นะฮะ ลานจอดรถสะดวกสบายที่พักลูกค้าให้พร้อมนะครับ อยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซอยย่อยซอยเก้านะครับ แล้วก็ถ้าสนใจยังไงติดต่อมาโทรมานะครับ หรือว่า ทาง ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณ ลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ